สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมองค์นี้เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม ลงรักปิดทอง เป็นพระสมเด็จยุคปลายนะครับ ลักษณะของพระสมเด็จที่มีการลงรักปิดทองแบบนี้ ก็เป็นพระสมเด็จที่ทำไว้สำหรับเพื่อให้เจ้านาย เพื่อให้คนชั้นสูง แล้วก็เพื่อให้ สืบทอดพุทธศาสนา พระยุคปลายเป็นพระสมเด็จที่มีการสร้างเป็นจำนวนมาก สร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 แล้วก็ลักษณะของพิมพ์ทรงจะเป็นพระสมเด็จที่มีความปราณีตงดงาม เป็นฝีมือของช่างหลวง พระองค์นี้เป็นพระที่มีความงดงามคลาสสิก เส้นสายต่างๆค่อนข้างจะสมบูรณ์ พระยุคปลายจุดสังเกตที่เราจะต้องดูก็คือ จะมีเส้นบังคับพิมพ์ องค์นี้ด้านขวาพอมองเห็น ด้านบนก็พอมองเห็น ส่วนด้านซ้ายหรือเส้นวาสนา ก็เห็นได้อย่างชัดเจน จากนั้นเราก็มาดูตรงการนั่ง พระยุคปลายการนั่งเราจะเห็นหน้าแข้งซ้ายเล็กคมเป็นสัน บางพิมพ์ ก็จะติดพระบาทซ้ายตรงหัวเข่าขวา ปลายพระบาทซ้ายจะตรงกับข้อศอกขวาพอดี อันนี้เป็นลักษณะของพระยุคปลาย จากนั้นก็มาดูตรงฐานสิงห์ พระยุคปลายฐานสิงห์จะเล็กกว่ายุคกลางและยุคต้น ปลายฐานจะเชิดขึ้นทั้งสองข้าง ส่วนคมขวาน บางแม่พิมพ์ก็ตรง บางแม่พิมพ์ก็แอนตกท้องช้างเล็กน้อย จากนั้นเราก็มาดูตรงฐานล่างสุด ให้สังเกตดูตรงปลายฐานด้านขวา ส่วนมากจะตัดเฉียงกว่าด้านซ้าย บางแม่พิมพ์ก็จะมีปลายงอนขึ้นเล็กน้อย อย่างเช่นแม่พิมพ์นี้นะครับ อันดับสุดท้าย มาดูร่องยุบตัวเป็นแนวยาวตรงกลางฐานล่างสุด จะเป็นเอกลักษณ์ของพระยุคปลาย ซึ่งจะมีแทบทุกพิมพ์ เมื่อเราสังเกตดูแล้ว ถ้าเข้าในแบบใดแบบหนึ่ง อย่างเช่นเส้นว่าพิมพ์ไม่ชัดเพราะว่าถูกตัดขอบชิด เราก็มาดูตรงการนั่งดูหน้าแข้งดูพระบาทซ้าย แล้วก็มาดูตรงฐานสิงห์นะครับ พระที่มีการลงรักปิดทองแบบนี้ถือว่าเป็นพระที่ มีเอกลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆัง นั่นก็คือมีการถนอมเนื้อพระ การถนอมเนื้อพระก็มีหลายแบบ ทั้งมีการชุบยางไม้ชุบว่าน ชุบลัก ลงรักปิดทองลงรักปิดทองล่องชาติ ปิดทองทั้งองค์ก็แล้วแต่กรรมวิธีของผู้ที่จะสร้างสรรค์ ถ้าท่านใดพบเจอพระที่มีการถนอมเนื้อพระ ก็ควรจะเก็บไว้นะครับ เพราะว่ามีโอกาสแท้เกิน 80% ความเก่าของรักของทอง จะมองเห็นได้อย่างชัดเจน เป็นพระที่ดูง่าย พระองค์นี้ พระพักตร์หรือใบหน้า รูปร่างคล้ายไข่ที่ถูกตั้งไว้ บางแม่พิมพ์ก็มีลักษณะคล้ายๆกับรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด ก็แล้วแต่แม่พิมพ์นะครับ ด้านหลังก็เป็นหลังกระดาษ ความเก่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ทำให้เห็นเส้นสายของสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก มีบิดมีเบี้ยว ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนบรรทัด ร่องรอยของลักของทองก็ยังติดอยู่ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพถือว่าชัดเจน การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพขององค์พระเป็นสิ่งที่เราจะต้องนำมาสังเกต พระที่มีอายุเก่าถึงยุค พระที่สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย ควรจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ อย่างเช่นพระองค์นี้น่าจะเก็บไว้ในพื้นที่เปิด ไม่ได้ถูกเก็บไว้ในหีบ ดังนั้นความเก่าและก็การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะชัดเจน ด้านข้าง พระองค์นี้มีการลงรักทั้งองค์ แล้วก็ปิดทอง แต่เราก็ยังสังเกตเห็นปูนที่งอกขึ้นมาจากในองค์พระ เป็นสีขาว ลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ของความเก่า ส่วนองค์พระก็งดงาม เส้นสายสมบูรณ์ ไม่มีเส้นไหนที่ขาดที่แหว่ง มีความเก่าชัดเจน มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน ภาพนี้ก็เป็นภาพที่ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตรงขอบพระด้านบน เราจะเห็นปูนงอกขึ้นมาเป็นสีขาว เห็นเนื้อมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีความสูงความต่ำ มีความชัดเจนในเรื่องของธรรมชาติ เรามาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากใบหน้า เราจะเห็นเนื้อพระมีการเซ็ตตัว เนื้อมีความสูงความต่ำชัดเจน สีดำๆที่เราเห็นก็เป็นสีของรัก ซึ่งเกาะติดในพื้นที่ส่วนที่ต่ำ สีขาวๆก็เป็นลักษณะของเนื้อพระ ที่มีความสูง ทองคำก็ยังเหลืองอร่ามงดงามนะครับ พระเกศ แกะได้อ่อนช้อยแล้วก็ผ้าซุ้มออกไป เส้นซุ้มด้านบนก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็น เนื้อมีความสูงความต่ำ มีร่องรอยของรักเก่าที่ติดอยู่ มีร่องรอยของทองคำที่ยังติดอยู่ ถือว่ามีความงดงามคลาสสิก หน้าอกก็นูนเด่น ซอกแขนลึก ในซอกแขนก็มีปูนงอกขึ้นมา มีร่องรอยของรักที่ยังหลุดไม่หมด เนื้อพระก็มีความสูงความต่ำ องค์นี้เนื้อพระเป็นสีขาว ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงธรรมชาติของเส้นสายตรงวงแขนนะครับ ความเก่าทำให้มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ พื้นผิวมีความสูงความต่ำ ส่วนลักเก่าก็มีความงดงามคลาสสิก ทำให้เราเห็นความเก่าชัดเจน ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร บ่งบอกว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ ภาพนี้เป็นภาพของหัวเข่าขวา ตรงนี้เป็นรูปร่างของพระบาทซ้าย ปลายพระบาทซ้ายจะตรงกับข้อศอกขวาพอดี อันนี้ก็เป็นลักษณะเอกลักษณ์ของพระยุคปลาย ภาพนี้เป็นภาพฐานบัวกับฐานสิงห์นะครับ เส้นสายก็เป็นธรรมชาติ เราเห็นปั๊บเราก็รู้ว่าเป็นพระที่มีความเก่า เป็นพระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ดี สายตาที่เราเห็นเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องนำมา พิจารณานำมาวิเคราะห์นะครับ ภาพนี้เป็นภาพฐานบัวกับฐานสิงห์ฝั่งซ้าย เนื้อหาก็มีความเป็นธรรมชาติอย่างชัดเจน พระองค์นี้น่าจะไม่เหล็กดูดติด นะครับ เพราะว่าเราเห็นร่องรอยของเหล็กสีน้ำตาลตรงนี้นะครับ ภาพนี้เป็นภาพหัวฐานล่างสุด ด้านขวา ปลายฐานจะตัดเฉียงกว่าด้านซ้าย ส่วนเส้นสายของเส้นซุ้มก็เป็นธรรมชาติ มีความเก่าปรากฏให้เราเห็น มีลักที่ยังติดอยู่ และก็ลักที่หลุดรอดออกไป ภาพนี้เป็นภาพฐานล่างสุดด้านซ้าย ปลายฐานจะตัดตรงกว่าฝั่งขวา ภาพนี้เป็นภาพหัวไหล่ขวา เนื้อบริเวณหน้าอกตรงหัวไหล่ ก็มีความสูงความต่ำชัดเจน ซอกแขนลึก เราเห็นร่องรอยของปูนที่งอกขึ้นมา บริเวณข้างๆแขนก็มีทองคำที่ยังติดอยู่ มีความเรืองอร่ามงดงาม ภาพนี้เป็นภาพหัวไหล่ซ้าย รักแร้ซ้ายจะบางกว่ารักแร้ขวา สังเกตดูเส้นแขนนะฮะ มีคอดมีเกี่ยว มีบิดมีเบี้ยว เป็นลักษณะของความเก่า ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนฝั่งขวานะครับ ตรงนี้เป็นเส้นบังคับพิมพ์ เราเห็นร่องรอยของลักที่ยังหลุดไม่หมด สีดำๆแบบนี้นะครับ เราเห็นร่องรอยของทองคำที่ยังงดงาม เรืองอร่าม ภาพนี้เป็นภาพเส้นซุ้มบนฝั่งซ้าย มีความเป็นธรรมชาติอย่างชัดเจน ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงบริเวณพื้นผิวนะครับ ซึ่งมีลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมา ลักษณะของลักที่ยังหลุดไม่หมด ลักษณะของทองคำที่ยังติดอยู่ ภาพนี้ก็เช่นเดียวกัน เราเห็นร่องรอยของปูนที่งอกขึ้นมาเป็นสีขาว งอกขึ้นมาทับลัก เม็ดนี้ก็เป็นลักษณะของเหล็กที่เป็นสนิมนะครับ ภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของเหล็กไหลเงินยวง ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของความเก่าของลักที่มีความยับย่นบูดโปน เป็นลักษณะของธรรมชาติ ภาพนี้เป็นภาพของเส้นซุ้ม ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพขององค์พระ เราเจอลักษณะแบบนี้ เห็นลักที่มีความเก่าแบบนี้ เราก็ต้องเก็บนะเพราะว่า เป็นลักษณะของความเก่า ภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ ถึงแม้ว่าพระองค์นี้จะมีการลงรักทั่วทั้งองค์ แต่ก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็น ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องนำมาพิจารณา ภาพนี้เป็นลักษณะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของพื้นผิวด้านหลัง เราเห็นลักเก่าที่ยังหลุดไม่หมด เราเห็นทองคำที่ยังติดอยู่ เห็นร่องรอยของเหล็กที่เป็นสนิม ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของพื้นผิวด้านหลัง ปูนงอกขึ้นมาทำให้มีความสูงความต่ำ มีก้อนของเหล็กหลายก้อนนะครับ แสดงว่าพระองค์นี้โดดเด่นในเรื่องของการป้องกันอาวุธแคล้วคลาดปลอดภัย ภาพนี้เป็นภาพตรงมุมด้านล่าง ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบชัดเจน ภาพนี้ก็เป็นภาพตรงมุมด้านล่าง ซึ่งเราจะมาหยดน้ำยาเช็คกายแผ่นไซส์ตรงตำแหน่งนี้ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกำลังขยายซูมไปด้วยกันนะครับ เราจะซูมเลนส์เข้าไปใกล้ๆเพื่อที่จะให้ท่านเห็น การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้น พระองค์นี้เนื้อในเป็นสีขาว เป็นพระที่มีการลงรักปิดทอง เป็นพระสมเด็จที่สร้างสำหรับให้เจ้านาย สมัยนั้น ทองคำเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่า มีราคาแพง ชาวบ้านธรรมดาจะไม่มีโอกาสที่พบเจอแบบนี้ จะเจอแต่พระที่มีการถนอมพระแบบอื่น เช่น ลงรัก ชุบน้ำวาด ชุบยางไม้นะครับ พระองค์นี้ถึงแม้จะมีการลงรักไว้ แต่เนื้อหาก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ให้เราเห็นอย่างชัดเจน พื้นผิวมีความสูงความต่ำ ตรงนี้เป็นรูปร่างของพระบาทซ้าย เป็นจุดที่เราจะมาดู ว่าพระองค์นี้เป็นพระยุคไหน พระสมเด็จแบบนี้ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ เราเห็นความเก่าชัดเจน เราเห็นลักษณ์ที่มีความเก่า มีรอยยับรอยย่น มีหลุดมีล่อน เราเห็นเนื้อหาที่มีความสูงความต่ำ ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เกิดจากความเก่า พระองค์นี้มีแผ่นเหล็กปรากฏให้เราเห็น มีทั้งเหล็กไหลเงินยวง เหล็กไหลที่เป็นสนิม ถือว่าเป็นพระที่โดดเด่นในเรื่องของ การป้องกันอาวุธแคล้วคลาดปลอดภัย เม็ดนี้ก็เป็นเหล็กไหลนะครับ ส่วนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ เป็นเหล็กที่มีสนิม การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่เราเห็น เป็นสิ่งที่เราจะต้องนำมาตัดสินใจมาวิเคราะห์ดูว่าพระองค์ที่เราดูนี้ จะเป็นพระเก่าหรือไม่ เราควรจะเลิกศึกษาในเรื่องของตำหนิพิมพ์ทรง เส้นสายต่างๆ ตามพระที่เขานำมาโชว์ ทั้งนี้ก็เพราะว่าพระสมเด็จแต่ละองค์ จะไม่เหมือนกันนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่แตกต่างกัน ประเดี๋ยวมาดูด้านหลังแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ ตอนนี้ก็อยู่ด้านหลังนะครับ เราต้องดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบก่อน จากนั้นก็มาดูพื้นผิว ว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบไหน อย่างพระที่มีการลงรักแบบนี้ สิ่งที่เราจะต้องดูก็ดู ความเก่าของรัก จากนั้นก็มาดูตรงพื้นผิวว่า มีความสูงความต่ำหรือไม่ มีรูพุนรูเข็มหรือไม่ สิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา ถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่า เราพยายามหัดดูสิ่งที่ธรรมชาติสร้าง เปรียบเทียบกับสิ่งที่มนุษย์ทำ เพราะว่ามันจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ในอนาคตการศึกษาสะสมพระสมเด็จจะชัดเจนยิ่งขึ้น เพราะว่าจะมีการพิสูจน์ความเก่า ด้วยหลักวิทยาศาสตร์ เราจะเลิกใช้มนุษย์ เป็นผู้ตัดสินความเก่าความแท้นะครับ ทั้งนี้เพราะว่ามนุษย์หรือคนเราเนี่ย ไม่มีความมาตรฐาน มีตัวแปรหลายอย่าง ไม่ว่าจะเรื่องของธุรกิจ เรื่องของความชอบไม่ชอบ การที่เอามนุษย์ เอาคนมาเป็นคนตัดสิน ความแท้ความเก๊ถือว่าใช้ไม่ได้ ประเดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์ เป็นการพิสูจน์ความเก่าของเนื้อปูนเปลือกหอย ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักในการสร้างพระสมเด็จ คนโบราณเขาเรียกพระสมเด็จว่า พระปูนปั้น ซึ่งหมายถึงพระที่สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย ดังนั้นเราก็พิสูจน์ความเก่าของเนื้อปูนเปลือกหอย ถ้าเป็นพระที่ไม่มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง หรือเป็นพระใหม่ น้ำยาที่หยดลงไปก็จะไม่เกาะบนองค์พระนะครับ จะกระจายหายไป เราจะหยดน้ำยาตรงตำแหน่งนี้นะครับ นี่กำลังหยดน้ำยาลงไป น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดกลมบนองค์พระนะครับ พออากาศก็เริ่มขึ้นมา ก็สรุปได้ว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มี ความเก่าถึงยุค และก็มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง เมื่อเราพิสูจน์ทราบเสร็จก็ต้องรีบถ่ายรูปแล้วก็เช็ดน้ำยาออกนะครับ หลังจากถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกแล้ว เราก็มาดูด้านหน้ากันต่ออีกนิดหนึ่งนะครับ มาดูว่าพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค ซึ่งผ่านการพิสูจน์ด้วย การเช็คอายุแผ่นไซส์ จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบไหน จากรูปนะครับ เราจะเห็นเนื้อปูนที่มีการเซตตัว มีความสูงความต่ำชัดเจน ถึงแม้ว่าพระจะมีการลงรักไว้ทั้งองค์ แต่ก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็น พระแบบนี้เป็นพระที่ถูกเก็บไว้ในพื้นที่เปิด ไม่ได้ถูกเก็บไว้ในหีบ พื้นที่ที่เก็บก็คงจะมีความชื้นพอสมควร จึงทำให้เนื้อพระมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ถ้าพระที่อยู่ในหีบ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็จะน้อยกว่านี้ บางคน ไม่เคยเจอพระที่อยู่ในหีบ ก็อาจจะคิดว่าเป็นพระใหม่นะครับ ตรงนี้เป็นลักษณะของผลึกแคลไซต์นะครับ พระแบบนี้ถือว่าเป็นพระที่ชัดเจน ในเรื่องของธรรมชาติ ความเก่าที่ลงมาเกาะจับติดก็เป็นตัวบ่งบอกว่าพระองค์นี้ถูกเก็บไว้ในพื้นที่เปิด ทองคำก็ยังงดงามเหลืองอร่าม ถึงแม้จะมีอายุ100 กว่าปี พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม ที่มีการลงรักปิดทอง สร้างไว้สำหรับเจ้าคุณมูลนาย เป็นพระที่เส้นสายสมบูรณ์ ความเก่าชัดเจน มีความงดงามคลาสสิก ทรงคุณค่านะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ